กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat นะครับ กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links ครับ วันนี้ก็จะมารีวิว deck อีกเช่นเดิมนะครับ โดยที่ deck ที่จะมารีวิวภายในวันนี้ครับ เป็น deck ที่ติดไว้นานแล้วครับ นั่นก็คือ deck นี้ครับ อ่า deck Fairy สายเคาน์เตอร์นะครับผม อย่างแรกนะครับผมก็โอเค มันเป็น deck ที่สามารถ counter skill ได้หลายๆอย่างนะครับ การ์ดที่จำเป็นนะครับผมของชุดนี้ deck นี้นะครับผมก็คือใบนี้นะครับผมอย่างแรกเลยนะครับผม Sanctuary ครับ คือการ์ดใบนี้เป็นการ์ดเวท field นะครับผมมันไม่มีอะไรหรอกครับผมแต่การ์ดที่เล่น combo กับเอฟเฟกของ deck นี้ครับผมค่อนข้างจะโหดนะครับผมก็คือใบนี้ครับการ์ดใบนี้นะครับผมก็คือถ้าเกิดเรามี field Sanctuary นะครับผมปราสาทเมื่อกี้อยู่ในสนามนะครับการ์ดใบนี้ครับเมื่อเปิดการ์ดเข้ามาเนี่ยจะสามารถ cancel spell card อ่าการ์ดเวทมนต์การ์ดกับดักครับและ effect monster ครับและทำลายทิ้งได้เลยนะครับดังนั้นการ์ดใบนี้ครับค่อนข้างจะโหดมาก ถ้าเกิดแค่ถ้าเกิดมี field อยู่เนี่ยมันเคาน์เตอร์ทุกอย่างเลยครับ ต่อไปนะครับผมก็คืออีกใบหนึ่งนะครับก็คือการ์ดใบนี้ครับการ์ดใบนี้ครับผมก็คือเป็นการ์ดเคาน์เตอร์เหมือนกันเพียงแต่ถ้าเกิดเราจะเคาน์เตอร์การ์ดชนิดไหนขึ้นมา เราต้องทิ้งเวทมนต์กับดักนะครับผมหรือ effect monster หรือ monster เนี่ยเท่ากับใช้เดียวกัน อย่างเช่นฝ่ายตรงข้ามใช้การ์ดเวทมนต์นะครับเราต้องเปิดการ์ดกับดักใบนี้และทิ้งการ์ดเวทมนต์ใบมือครับบนมือเราหนึ่งใบนะครับที่ไม่ใช้ลงสุสานไป ถ้าเกิดใช้พวก monster effect monster เนี่ยก็ให้ทิ้ง monster นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นพวกกับดักก็ทิ้งกับดักไปครับซึ่งก็แล้วแต่นะครับคือข้อดีของการ์ดใบนี้คือมันใช้ง่ายครับผมเพียงแต่มันอาจจะเปลืองมือนิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรครับ deck นี้ถ้าเกิดแค่ขอแค่เคาน์เตอร์ฝ่ายตรงข้ามได้เรียกว่าโหดแล้วครับโอเค อันนี้คือการ์ดสายเคาน์เตอร์นะครับผมผมจะใส่การ์ดสองชนิดนี้ไปนะครับส่วนการ์ดสายป้องกันนะครับผมให้กับ monster เราผมจะใส่สองชนิดนะครับผมใบนี้ก็คือโล่ยูนิคอนนะครับการ์ดใบนี้เลือกเป้าหมาย monster หนึ่งตัวพลังโจมตีเพิ่มขึ้นห้าร้อยและถ้าเกิด monster ที่สวมการ์ดใบนี้อยู่ตกเป็นเป้าหมายการโจมตีเมื่อไหร่นะครับผมอ่าพลังป้องกันการ์ดใบนี้จะเพิ่มขึ้นเท่ากับพลังโจมตีของ monster ที่สวมการ์ดใบนี้ครับดังนั้นมันสวมให้ใครเนี่ยคือ monster ตัวนั้นพลังป้องกันจะสูงมากครับดังนั้นแค่สวมให้เราก็สบายแล้วครับอีกใบหนึ่งครับผมก็คือกำแพงใหม่นะอันนี้เป็นป้องกันสายพวกสายโจมตีอยู่แล้วครับแต่ได้แต่ไรนะครับ monster เรามาดูดีกว่าครับว่าทำไมอ่านี่ครับใบนี้นะครับผมถ้าเกิดเรามี Sanctuary อยู่ในสนามนะครับทุกครั้งที่มีการเคาน์เตอร์เนี่ยเราจะได้ life เพิ่ม หนึ่งพัน นะครับและสามารถเลือกทำลายการ์ดอ่าฝ่ายตรงข้ามได้หนึ่งใบเลยครับเรียกว่าใบเดียวครบสองครับต่อไปครับใบนี้ถ้าเกิดการ์ดใบนี้ถูกทำลายจากการต่อสู้ตกลงสุสานนะครับเราสามารถเอาการ์ดเคาน์เตอร์ครับจากในสุสานกลับขึ้นมือได้ครับเอาไว้หาของที่ใช้แล้วกลับมาใหม่นะครับต่อไปครับผมก็คือการ์ดใบนี้ครับใบนี้เราสามารถทิ้งการ์ดจากในมือนะครับผมลงสุสานจากนั้นเอาการ์ด Sanctuary ครับผมเวท field นะครับจากใน deck ขึ้นมือครับเป็นตัวหาของที่ดีครับทุกครั้งที่มีการเคาน์เตอร์เราจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบครับอ่าถามว่าใส่ monster แค่นี้พอหรือเปล่านะครับผมอ่าเพราะว่า deck เนี้ยคืออย่าลืมนะครับว่า deck เนี้ยมันเป็น deck ยืนตัวเดียวนะครับผมยืนตัวเดียวแต่มันสามารถเคาน์เตอร์ทุกอย่างดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเลี้ยงมอนได้เรื่อยๆนะครับผมก็สบายครับดังนั้น deck เนี้ยจึงใส่ monster แค่อ่าแค่นี้แหละครับไม่เยอะ ส่วนเวทมนต์กับดักจะใส่เยอะแต่ใส่เยอะแทนนะครับผมผมเลยใช้ skill balance เพราะว่า balance เนี่ยอย่างน้อยนะครับผมเริ่มต้นเกมเราก็มี monster ขึ้นมือนะครับผมซึ่งจะขึ้นมืออะไรนั้นก็แล้วแต่โชคไปนะซึ่งหลักๆจริงๆนะครับผมก็อ่าโอเคถ้าเรามีเวท Sanctuary เริ่มต้นเกมมันก็โอเคครับมันก็ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับเพราะมันสามารถเล่นคู่กับการเคาน์เตอร์แล้วสบายครับส่วน monster นะครับผมจะเป็นตัวไหนก็ตามนะครับก็คือจะตัวไหนก็ตามอ่ะขอให้มีการ์ดกับดักสายตั้งรับครับผมติดมาด้วยนะครับเพื่อให้ monster อยู่คาสนามมันก็จะเล่นง่ายขึ้นครับอันนี้คือลักษณะการเล่นของ deck นี้นะครับดังนั้น deck นี้คือยืนน้อยแต่เวทมนต์กับดักสายใช้ครับผมมันเยอะนะครับ โอเค ว่าแล้วไปดูดีกว่าครับว่า deck นี้จะเล่นยังไงนะครับ อย่างที่ย้ำนะครับผมว่าเราต้องอ่าเริ่มต้นเนี่ยเราอาจจะยืน monster ได้แค่ตัวเดียวนะครับผมจากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆต่อไปฝั่งข้ามไปเรื่อยๆครับ โอเคครับ ครับเราเจอ Duel Standby ครับ ก็ดีการ์ดบนมือเพิ่มขึ้นดีนะครับ ผมนี้ผมมี combo เรียบร้อยผมมีเวท field นะครับผมมีเคาน์เตอร์มีโอ้โหครบทุกอย่างครับ ลงไปหนึ่งใบหมอเพิ่มนะครับผมหมอเวท field ไว้นะครับติดโล่ยูนิคอนกับเคาน์เตอร์ครับโดนจับพานโดนจับนอนเฉยเลยก็ดีเหมือนกันเนอะ เอาละครับตีมานะครับติดโล่ยูนิคอนพลังป้องกันผมก็บวกกระจายเป็น สามพันสามร้อย ครับแค่นี้ข่าวข้ามก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว ตีอีกทีนึงครับ ตีอีกทีหนึ่งมีการเข้ามีการใช้รับเคาน์เตอร์ครับ อ่าโอเคน่าเสียดายไม่ได้ตีซ้ำนะเนี่ย ครับเคาน์เตอร์ครับทำลายทิ้งครับ ไม่เคาน์เตอร์ทุกอย่างเลย ครับ เกียร์ไล่กระจายนะครับ และฝ่ายตรงข้ามก็ยอมแพ้ไปครับเนื่องจากโดนเคาน์เตอร์หมดแดกเลยครับถ้าเกิด turn หน้าเขามีมอนใหญ่ขึ้นมาเนี่ยผมจะมี monster ที่ลงไปแล้วตายจากการต่อสู้เอาการ์ดเวทเคาน์เตอร์ขึ้นมาอีกผมก็เอาขุดการ์ดเคาน์เตอร์ขึ้นมาใช้ต่ออีกทีหนึ่งนะครับฝ่ายตรงข้ามก็เลยพอละโอเคครับต่อ การ์ดเคาน์เตอร์กับดักเวทมนต์กับดักเนี่ยมันมีหลายชนิดมากนะครับผมดังนั้นเนี่ย จัดยังไงต้องเลือกให้ดีนะครับ แต่หลักๆจริงๆอะครับผมควรจะต้องเลี้ยง monster ของเราก่อนนะครับเพราะว่า deck นี้เป็น deck ที่ monster ยืนตัวเดียวแล้วค่อยๆต่อฝ่ายตรงข้าม อ่ะโอเคครับ search หาเวท field ก่อนเลยครับไม่งั้นเดี๋ยวทำอะไรไม่ได้พอดีครับ ครับ ลง monster ไปหนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็ตามด้วย แน่นอนครับการ์ดสายเพิ่มพลังการตีครับครับ สามพันสามครับสบายใจครับ ลง monster ไปตีซ้ำนะครับผมตีซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับเรามีเวทเคาน์เตอร์หนึ่งใบนะครับผมส่วนอีกใบหนึ่งผมรอเก็บไว้ก่อน ครับ แน่นอนเคาน์เตอร์ครับ แถมเคาน์เตอร์แล้วได้จั่วการ์ดด้วยนะ อ่าใบนี้ผมเก็บไว้นะครับอ๋อโถผมวางไว้เลยเว้ย ไม่มีปัญหายอมโดนอยู่แล้วคิดอยู่แล้วต้องมี ตีอีกทีครับจบ อ่าสุดท้ายครับ การใส่การจัด deck นี้นะครับผมต้องคำนวณดีๆนะครับผม monster เราต้องอยู่คาสนามให้ได้ดังนั้นอ่าดังนั้นผมก็เลยใส่ skill balance ก็เพราะเหตุนี้แหละครับถามว่าจะใช้ skill Fairy Smile ของอิชิสึได้ไหมครับคำตอบคือได้นะครับเพราะว่า เพียงแต่มันอยู่ที่สมดุล deck เราครับผมว่าถ้าเกิดเราเริ่มต้นจั่วมาเจอแต่เวทมนต์กับตักอ่าเวทมนต์กับดักเลยล่ะมันก็ต้องน่าคิดเหมือนกันนะครับผมตัวส่วนนี้แต่โอเคครับถ้าเกิดใช้ skill Fairy Smile เนี่ยเราสามารถใช้การ์ดกับดักพระเจ้าซึ่งสามารถเคาน์เตอร์ได้เด็ดขาดเหมือนกันนะครับผมแต่จ่าย life point สามพันในกระดักเหมือนกันนะครับ แต่ก็เป็นการ์ดที่ดีอีกใบหนึ่งนะครับอยู่ที่ความสามารถว่าอยู่ที่แนวการเล่นของผู้เล่นนะครับว่าจะชอบจัดแบบไหน นะครับ ผมลอง Century ก่อนนะครับผมแล้วก็ตามด้วยการ์ดป้องกันตัวเองนะครับสองใบเลยนะครับ เจอ deck ดีฮีโร่ดีฮีโร่มันจะมีตัวหนึ่งนะครับผมไอตัวบ้าจวดนั่นแหละไอตัวนี้แหละไอตัวนี้น่ารำคาญมากนะครับเพราะว่ามันจะทำลาย field เรานะครับ ผมก็เลยเก็บแม่งก่อนเลย มันตีเข้ามานะครับ อ่าแล้วครับอันนี้ผมใช้ Fairy Smile ให้ดูนะ คือมันไม่ต่างกันครับผมหลักๆเลยก็คือเพราะเรายังบ้าเคาน์เตอร์บ้าระห่ำเหมือนเดิมนะครับ ตีครับ ตีทีครับ อ่าโอเค ครับ เราไม่มีอะไรนะครับผมเราก็แค่เขาเพิ่มมานะเราก็เพิ่มกลับนะครับ ฉุกเฉินอะไรขึ้นมาเนี่ยครับผมผลของการ์ดยูนิคอนเนี่ยไอโล่ยูนิคอนเนี่ยมันทำให้เราสามารถจะตั้งรับเกมได้นะครับแต่ฝ่ายตรงข้ามก็คงไม่มีอะไรละ field มันโล่ขนาดนี้นะครับยอมแพ้ไปเรียบร้อยแล้วครับ โล่ยูนิคอนเนี่ยมันทำให้เราถ่วงเกมได้แล้วค่อยหาการ์ดเคาน์เตอร์ค่อยๆเตรียมการ์ดเตรียมแผงไว้นะครับผมและพออย่าลืมว่าทุกครั้งที่มีการเคาน์เตอร์ได้เนี่ยเราจะได้ผลเอฟเฟกต์เพิ่มตามไปด้วยนะครับอ่ะโอเคมาดูอีกทีนะครับ การ์ดแต่ละชุดนะครับผมส่วนใหญ่จะได้มาจากอีเวนต์ของอันสึนะครับผมเป็นซูเปอร์อันสึกันละกันนะอ่าอย่างนี้ไปนะครับ อ่ะนะครับผมมันอีเวนต์ซูเปอร์อันสึนะครับผมซึ่งตอนนี้มันหมดไปแล้วนะครับผมแต่ใครที่ก่อนหน้านี้ออกมานะครับผมตอนนั้นก็ฟาร์มกันบ้าระห่ำเลยนะครับเรียกว่าแจกกันสนุกสนานเลยนะครับอ่า จากนั้นการ์ดสามพวกนี้ใช้นะครับผมอ่ะโอเคใบนี้นะครับผมมาจากอีเวนต์ของอันสึนะครับใบนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผมมาจากอีเวนต์ของอันสึเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะ ใบนี้นะครับผมใบนี้ก็อีเวนต์อันสึอีกแล้วนะครับผม ส่วนใบนี้ถ้าจะไม่ผิดนะครับ อ่าโอเคอันนี้เป็นการ์ด trade นะครับผมแลกกับพ่อค้าได้นะครับ Century นะครับผมอันนี้เป็นการ์ดที่อ่าได้จากการแลกตั๋วนะครับผมตั๋ว พี วี พี นะครับ การ์ดเคาน์เตอร์ครับผมใบนี้นะครับก็ได้จากอีเวนต์อันสึนะครับ โอเคนะครับผมกำแพงใหม่อันนี้ก็เปิดหาเอานะครับผมอยู่ในชุดของ Chaos b a b y of Chaos นะครับ โลยูนิคอนนะครับผมอยู่ในชุดของ Insect Queen นะครับ mini box ไปนะครับ ส่วนการ์ดเคาน์เตอร์ใบนี้นะครับผม Ultimate นี่ก็อ่าอยู่ในชุดของ Crimson Kingdom นะครับก็ประมาณนี้ไปนะครับก็ประมาณนี้ก็ลองลองจัดดูครับ ก็ถ้าเกิดใครจัด deck นี้ตอนแรกเนี่ยผมลองจัด deck นี้ใส่ monster เยอะไปนิดนึงนะครับผมไม่ได้เยอะหรอกความจริงมันก็แค่สิบใบอะนะเพียงแต่ผลสุดท้ายก็คือทำให้จับหลักได้ก็คือ deck นี้มันยืนแค่ตัวเดียวนะครับผมจากนั้นค่อยๆต่อฝ่ายตรงข้ามด้วยผลของการ์ดเวทมนต์กับดักที่ตัวเรามีอยู่ผมก็เลยลดปริมาณ monster ลงและใส่เวทมนต์กับดักเพิ่มขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ ก็หากใครชอบนะครับผมก็อันนี้เป็นแนวอีกตัวหนึ่งนะครับผมยังไม่ Fairy ตัวเคาน์เตอร์นะครับผมมีการจัดหลายแนวมากนะครับผมแล้วแต่ชอบอันนี้คือผมเน้นแบบเล่นง่ายและเคาน์เตอร์ไวนะครับผมบุกง่ายเล่นง่ายเป็นหลักมากกว่าทางคนบางท่านนะครับผมอาจจะเล่นมอนใหญ่นะครับผมซึ่งก็สามารถทำได้ครับแต่ผมกะว่าจะเก็บ Fairy มอนใหญ่เก็บไว้รีวิวอีกทีตอนหลังมากกว่านะครับ โอเควันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากมายนะครับผมไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผมฝากกดติดตามนะครับผมมีเวลากลับไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับมีหลายคลิปให้ดูนะครับงั้นพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ